สวัสดีครับช่างยูรถไถดัดแปลงครับวันนี้ ก็จะ มาแนะนำนะครับผมอีก วิธีหนึ่งนะครับกับ ถ้าไผนะครับจะลงนาโลมๆนะครับผม ก็ให้แนะนำใส่ล้อแบบนี้เลยนะครับผมเขาก็ถอดล้อยางออกนะครับ เขาก็เอาล้อเหล็กใส่ได้เลยนะครับผม นะครับสำหรับลงไถนาครับ รถไถดัดแปลงครับ หรือว่าจะมีอีกแบบวิธีหนึ่งนะครับผมก็ จะมีล้อเหล็กมาติดใส่ข้างล้อยางนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ก็เอาล้อเหล็กนะครับผมมาติดใส่ข้างล้อยางเลยนะครับผม ก็จะมีค่าดัดแปลงอยู่ ล้อเหล็กนี่ข้างละ300ครับ คู่ละ600ครับผม ข้างละ300ครับเพราะว่าจะได้จ้างช่างเพิ่นนะครับ มาตัดนะครับตัดแล้วก็ เฮ็ดให้มันดุ้งออกนะครับผมเฮ็ดให้มันดุ้งออกให้แป้นจับตัวนี้มันดุ้งออกนะครับผมเพื่อ เฮาจะได้มารับ ติดใส่นะครับเพื่อเฮาจะได้มาติดใส่ทั้งขางนี่นะครับเอาน็อตจับนะครับ เฮาก็สามารถลง นาที่มีน้ำได้ นะครับ เฮาก็สามารถลงก็ลงได้ครับเพราะว่าเฮาเอาล้อเหล็กมาติดใส่ทั้งขางเลย นะครับผมก่อนจะติดใส่ทั้งขางนะครับเฮาต้องซื้อคอต่อเพิ่มนะครับข้างละ400นะครับผม คู่หนึ่งก็800 บาท นะครับ การลูกค้าเป็นคนเพิ่มครับเป็นคนซื้อครับเดี๋ยวช่างจะติดตั้งให้ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้เสีย ค่าดัดแปลงล้อนะครับผม ค่าดัดแปลงล้อเหล็กนะครับให้มันดุ้งออกมานะครับนี่ครับ ก็คู่ละ600ครับ บวก800นะครับผมก็จะอยู่1,000กว่าบาทครับ เพิ่มอีก1,000กว่าบาทนะครับผมก็จะได้ชุด ล้อเหล็กติดข้างนะครับของรถไถดัดแปลงนะครับผม ถ้า บ่อยากเพิ่มนะครับผมถ้าบ่อยากเพิ่มผมจะแนะนำให้เฮ็ดคือขั้นนู่นนะครับผม เฮาถอดล้อยางออกเลยนะครับเฮาก็เอาล้อเหล็ก ติดใส่ข้างนะครับ ถ้าบ่อยากเพิ่มนะครับผม ครับผมเฮ็ดแบบขั้นนี้เลยครับ เฮาก็ลงนาโลมได้คือกันครับ ครับผม สนใจดัดแปลงนะครับผมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมกับ061-937-9782ครับช่างยูครับอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลครับผม สวัสดีครับ